ถ่ายทำไมอ่ะ
นี่เขาอันนี้เขาหมักไหมใช่ไหมข้อหมูพวกนี้
หมักแล้ว
นี่คืออะไรเนี่ยข้าว อ๋อหมูสามชั้น
นี่ใส่นี้ไปก่อน ใส่น้ำพริกเราไปก่อน เห็ดเข็มทอง ลูกชิ้น วุ้นเส้น อ่ะคุณจีอ่ะเราใส่วุ้นเส้น
ป๊าป๊า ป๊า ให้ป๊าไลฟ์สด
ฮะ เลยอยู่ไลฟ์สดเลยแล้วมาอยู่อะไรตรงนี้ละกล้องมัน จะเรียกกล้องหน้ากล้องอะไรนู่น
เอาทางนี้ก็ได้นะ
ไปทางนู้นทางนู้น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ป๊าเหมือนกับอาหรับอิซาอุดีอาระเบีย
เฮ้ยเธอมาอยู่อะไรตรงนี้แล้ว จะมาตั้งอะไรทางนี้อ่ะแล้วตั้งเขาเจ้าของกล้องดิ
ไม่เห็นเลยอะป๊า
ไม่เห็นนะ
เอามีคนดู20 คนแล้วนะโอ้ โอเคไหม
ตั้งมาทางกลาง
เอาขามันหดได้อีก นี่มันเหม็นนะ
โอเค ได้ยัง
กินไหนนะ
นี่
เห็นไหม
ทำอะไรกันก็ไม่เห็นกิจกรรมอีกอะ
ให้ขามเตี้ยๆไหม
ทำอะไรกัน
ให้ขามเตี้ยๆลงมาอีกมาตรงนี้
ศูนย์คนดูแล้วอันนี้
อ่ะ
ศูนย์คนดูแล้ว
หนีหมดแล้ว ไม่มีใครดูแล้วช่องอะไรก็ไม่รู้
อ่ะ อ่ะ
ได้ไหม
โอเค ไม่เห็นเออ
ไม่เป็นไร แค่นั้นแหละ
โอ้ยหนึ่งคนดู เอาป๊า ป๊าก็ต้องคุยด้วยจะได้มีคนดู
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ได้เลย เออ
ก็ถูกแล้วตรงนั้นแหละ
อ๋อมันยืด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 อย่างเงี้ย
อ๋อไม่ได้ลกมันนี่ไม่ได้ลกมัน
อ่า เป็นดินตัวอะไรหมดแล้ว ย่อมอย่างนี้ส่องมาทางเธอเลย ไม่ต้องส่องมานี้
อันนี้ไม่ได้ลกอีกอืมอืม นี่ เขาตอบให้หน่อย
นะ
ดูสองคน
กินเบียร์ให้มัน ในถ้วยที่เขาให้มาอันไหน
นี่ครับ
ไหน
เพื่อใส่น้ำจิ้มหมอเพื่อเล็กมาให้หน่อย
หมูกระทะภูทับเบิกครับ
ตะเกียบให้หน่อยตะเกียบ ตะเกียบให้หน่อยครับ
ไข่ใส่
มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
เอาว้าคุยแต่เดี๋ยวมันจะมี
เอาทึกหันไปทางคนดิ จะมาหันมาทางนี้ไม่เอาไม่เอาฉันไม่ทัน เออดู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 นั่งอยู่
ไม่เป็นไร
ไม่เอาแล้ว อะไรวะ แล้วบอกไม่ต้อง ทำอะไรกันใหม่เนี่ยหันไปทางโน้นแหละ
<laughs>
อ่ะ เนี่ย ได้ยัง
ได้
เยอะนะไม่เป็นไร
กินหมูกระทะดีกว่า เดี๋ยวชิมน้ำจิ้มก่อนนะครับ
ไปแล้วเราตอบคอมเมนต์ตรงไหนอ่ะเรากดตรงไหน
ก็ยังไม่มีใครเขียนมา
ก็นั่นนะสองคนนะ
เขาแค่ดู
มีคนดูเฉยๆไม่มีใครเขียนเลย
เหรอ <laughs>
ไม่เขียนเขาดูว่าไอ้นี่บ้าหรือเปล่าอะไรเงี้ย อะไรพวกมึงวะอะไรเงี้ย ทำอะไรกันเนี่ย เมาหรือเปล่า อยู่ๆก็ไลฟ์ขึ้นมา
<laughs>
เขาก็ประมาณนั้นแหละเขางงคนที่ดูสองคนนี้ก็เฝ้าดูเนี่ยก็อย่ารำคาญนะอย่าอะไรของพวกมึงคือรอดูที่อะไรระวังเงี้ย
<laughs> หมูกระทะภูทับเบิกค่ะ
เออแล้วพูดกันไม่พูดให้ก็ดูรอยอะไรก็ไป
<laughs> สวัสดีค่ะสองท่านที่เข้ามาชมไลฟ์สดนะคะ มาทานหมูกระทะด้วยกันนะคะ หมูกระทะภูทับเบิกค่ะ <laughs> มีคนข้างหลังหัวเราะเราด้วย วันนี้เราอยู่กับใครบ้างดูสิอ้าว
เฮ้ยมันต้องให้ดู
นี่ใครใครเอ่ย นั่นใครเอ่ยอยู่กับใครบ้าง เอาบอกดิลูกอยู่กับใคร
My name Earth ครับ
แล้วใครอีก
ไมเนฟูจิ
ใคร นะฮูจิแล้วก็ใครอีกคนนึงอ่ะ ใครคนบ้ามาจากไหนมา
สุโนจิต
ใคร
สุโนจิต เละหมดแล้ว
ไม่เป็นไรเลยอ่ะมา
เลอะเทอะหมด
แหม ใครดูเราว่าสองคนนะเอ้ยเราจะรู้ได้ไงว่าใครดูเราสองคน
ก็น่าก็มีบอกอยู่
ไหนอ่ะ มากดไว้ตรงไหนปะ หมูกระทะภูทับเบิก
ครับ
ไม่ทราบว่าชำระค่าบำรุงสถาน
ยังเลยจ้า
อย่างไรนะครับท่านครับ
สี่ครับ
4 คนนะครับ
เอากรอบไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี่
ตอบไปแล้วนะครับขอบคุณครับ
กรอบไปแล้วเมื่อวานไม่ต้องกรอบแล้ว มาสองคืนแล้วคืนที่สอง
<laughs>
ฟูจิอยู่อีกคืนนึงพรุ่งนี้อีกคืนนึงเป็นสามคืน
นี่ครบ
เท่าไหร่นะ
เอาเอิร์ฟแล้วลูก
เต็นท์พี่กี่เต็นท์ครับ
400
เป็นสาม
เต็นท์ไหนครับ
เต็นท์เนี่ยหนึ่งสองสาม
โอเคครับ
300ใช่ไหม
สี่
ฮะ
สี่คน
เขาคิดเป็นคนเหรอ
คนละ100
อ่ะทอน600
เฮ้ยมีสามคนแล้ว สวัสดีค่ะสามคนที่เข้ามา ชมไลฟ์สดนะคะ
ก็เขาไม่เห็นอะไรทำอะไรกินอะไรกัน
อ๋อวันนี้เรากิน หมูกระทะนี่เห็นไหมคะเรากินหมูกระทะภูทับเบิกก
ทำเหมือันมันไม่ใช่หมูกระทะธรรมดา
น
หมูกระทะธรรมดา
ฮะ หมูกระทะธรรมดา
มากินที่ภูเขาบนหมอก
ไอ้เรากินที่ภูเขาบนหมอกเหรอ
ให้มันสุกก่อนนะค่อยกินนะ
<laughs> มันหนาวมากไม่เห็นฟ้าหรอฟ้า
บนไหน
ไม่เห็นฟ้า มีคนเข้ามาชมมีสามคนนะ
ไลค์หนึ่ง
ฮะ
คนละหนึ่ง
ไลน์หนึ่ง แล้วตอบนะ
ไม่มีใครเขียนเม้นต์เลย
ยังไม่สุกจริง
จอกไข่ใส่ดิ
สาลี่
แล้วของปลาไม่มีหมูไอ้อันนี้ให้ข้างบนลอยบนเหรอ นี่เหรอวะ
หมูอะไรหมูมันเหรอ
เออหมูมันอ่ะ เขาลืมบอก เขาโนอิสลามให้แต่เนื้อมาอย่างเดียว
อ่ะให้อันหนึ่ง อันนี้นะครับของสุนิจโจนะครับสุนิจโจทานเนื้อทานคนเดียวเห็นไหม นี่
นั่งแหกขายังไม่ส่อง
นี่ครับดูบรรยากาศรอบๆนะคะนี่เห็นไหมเห็นไหม มืด
นี่มันไม่ใช่มันนะเธอเนี่ย เนื้อเนี่ย
ไหนวะ ไม่ต้องเอา เดี๋ยว
พอเฮ้ยลงเถอะ
แต่ให้มันได้3 นาทียังไม่ได้อัพโหลดในช่อง
ไม่ ไม่เห็น
ไหนเช็คยัง
อืม ลองดูชิ้นดูก่อนว่าอร่อยไหม
นี่
ไม่เร็วเกินไปไม่ลง
ลงเลย
เธอต้อง
ไม่เป็นไรบางวันก็หนาว
ทุบกระเทียมแล้วก็พริกใส่นะเธออย่ามันสุกี้อันนั้นอ่ะ ที่เอ็มเคใช่ไหม กินเข้าไป
ไม่เอาแล้วป่ะ ไม่เกี่ยว บรรยากาศรอบๆนะคะ
นี่เต้าหู้มันตักไม่ได้ มีช้อนไหมช้อน
โอเค เราก็จะกินกันแล้วนะครับนี่ หนึ่งสองสาม
นี่ ครับเนี่ยต้นเนี้ย
คนดูเหลือหนึ่งคนแล้ว เฮ้ยนั่นหมายปิดแล้วเหรอ
ใช่
ปิดกดตกลงมาเลย
กินแล้วกินเลย
เป็นไรกิจ